Just you need some gas on.
ใครที่หาอยู่นะครับ อี สองร้อย Coupe AMGDYNAMIC นะครับผมมีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเหมาะมากเลยนะครับราคาหายไปถึงนะครับสามล้านบาทป้ายแดงนะครับณวันนั้นออกมา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวันนี้จะแสดงในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับใครที่กำลังหาอยู่ได้เป็นรถที่ซื้อเงินสดจากป้ายแดงกันมาเลยนะครับสีเดิมๆแน่นๆนะครับทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม มาพร้อมกับล้อ เอ เอ็ม จี นะครับห้าก้านคู่ขนาด สิบแปด สิ่งสำคัญเลยนะครับรถคันนี้นะครับเช็คมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเกียร์นะครับสภาพช่วงล่างต่างๆและแถมยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ทั้งสี่เส้น ดูนะครับหลังคาแก้ว panoramic sunroof นะครับและก็ภายในนะครับใหม่มากนะครับพอเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับเป็นเบาะแดงนะครับกระจกนะครับเป็นออโต้หมดเลยทั้งสี่บาน memory ให้มาถึงสองฝั่งด้วยกันนะครับสามตำแหน่งนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี แบบท้ายตัดนะครับตัวนี้นะครับสามก้านนะครับ สวยๆนะครับนี่ สวยไหมครับสวยไหมครับอ่าเข้าไปดูนะครับอ่านะครับแล้วก็ดูนะครับ บันตรงบันท้ายนะครับสวยงามมากนะครับแล้วรถคันนี้นะครับไม่เคยกระแทกนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนนะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่า บางเดิมยันเลกเกอร์นะครับและสิ่งสำคัญนะครับคันนี้นะครับขับดีประหยัดน้ำมันนะครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับลูกค้าครับ และก็พลาดไม่ได้เลย อยากจะให้ดูนะครับ หัวใจของเขานะครับก็คือห้องเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับห้องเครื่องสะอาดสะอาดน็อตไม่มีแกะนะครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับบอกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บข้างซ้ายขวาน็อตเดิมๆทุกจุดเดิมหมด original นะครับและสิ่งสำคัญนะครับดูเครื่องนะครับเครื่องแห้งมากเพราะใช้งานมาแค่ หนึ่งแสน กิโล หนึ่งแสน กิโลใช้งานมาแค่ หนึ่งแสน กิโลราคาหายไปถึงสามล้านบาทนะครับ ลูกค้าครับ ใครที่กำลังเลงหาอยู่นะครับรถคันนี้นะครับไม่ควรพลาด เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับลูกค้าครับได้มีการรับประกันหลังการขายนะครับไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนจากที่ไหนนะครับการันตีลงในสัญญาให้นะครับใครที่สนใจ Benz อี สองร้อย Coupe AMGDYNAMIC คันนี้นะครับติดต่อได้ที่ด่วนๆนะครับ ศูนย์ เก้าห้า เก้าห้าสอง ห้าห้าหกสอง นะครับผมชื่อหนึ่งแตงโมคาร์นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ